โอเคครับ <laughs> สวัสดีครับผมจะเฉลยไว้ให้อยู่ใน map Tower Defense กันนะครับ วันนี้พี่ลึกมาแล้วอยู่ใน map นี้ไป70แล้วก็ขอเวลา รีวิวโมเดลกันนะครับ มา สรุปแล้วครับเวลาแมนนั้น damage มา700อายา30แล้วก็ cooldown 5.0.5 ครับ แล้วก็ติดใช้งาน 1.5 ครับ อัพไปครับ 1,000 มาซ้อนหนึ่งแล้ว โอเคครับก็ อัพไปทำ1,000เพฟ damage 3,700ครับ3,750ระยะ35 cooldown 0.5 เหมือนเดิม แล้วก็เพิ่มเกาะหลังกับเพิ่มเกาะซ้ายกับขวาครับโอเคเอาไป2,400 โอเคครับมันจะเพิ่มเกาะในข้างขาครับกับเกาะมือครับสองข้างครับซ้ายขวาครับกับซ้ายขวาครับแล้วก็ damage 9,000ระยะ40แล้วก็ cooldown เหมือนเดิมครับเอาไปครับ5,000 5,000ครับมันจะเพิ่มดับคาตาน่ามาครับแล้วก็เอลวีก็อย่างสวยครับโอเคอย่างเท่แล้วก็อัพไปครับ damage 5,000ครับ โอเคอัพ damage 20,000 30,000 35,000เอ้ย20,000เอ้ย20,000 20,507ระยะ45ครับอะไรครับอัพไปครับ5,000ก็ อัพเป็น damage 27,500ครับระยะ50ครับ คุณนะครับเหมือนเดิมคือเพิ่มมัวมาครับโอเค เอาให้เราผมจะโซ่เสียงตายขอไว้ด้วยครับโอเค มาครับแล้วก็ มาดูค่า stat ที่ผมอัพเต็มเรียบร้อยครับเนี่ย ว่าไปก็ damage 34,375ระยะ57.5ครับ cooldown 37 จุด cooldown 0.3 375ครับแล้วก็ใช้งานเหมือนเดิมครับโอเค ไปเจอต้นเกมดีครับเนี่ย ไอ้เนี่ยผมก็เป็นเว็บเกรดเกมเลย <laughs> มันเป็นต้นเกมได้ บุกบ้าให้มันแรงครับ ค่าวางก็300ถ้าค่าอัพเต็มก็รวมแต่เป็น18,000รวมเป็น17,000ครับโอเค ถ้าเสียงสะท้อนไปแล้วผมพวกก็เสียงดังนะครับ โอเคก็รอเวลา150ไปเลยครับ เย่เย่ ก็สวัสดีครับแล้วก็รอเวลาฟาร์มนะครับถ้าจะฟาร์มเต็มถึง wave ที่30เลยครับ โอเคครับถึงวี50แล้วก็มาดูว่ามันจะขนาดไหนครับ มาดูนะครับว่าวี50จะไหวไหม มาแล้วครับแอตโต้ทอยเล็ต <laughs> ยังไงก็ละลายครับเรียบร้อยครับเลือดก็หายแน่นอนโอเค เรียบร้อย โอเคครับก็ทำเวลาได้แค่เกือบ17นาทีครับก็ไปดูใช้นี่กันนะครับไปเลย โอเคครับมาล่าชายนี่ครับชายนี่นั้น damage ก็อันนี้ครับแค่นี้ครับเนี่ยชายนี่ออกกี่ตัวแล้วครับออก 2,000 เกือบ 3,000 ตัวแล้วโอเค 2,600 ครับ โอเค แต่ถ้าเป็นปกติก็ออกเป็นแสนแล้วอันนี้ออกแค่ 2,000 ออกน้อยอยู่ โอเคครับเรามาเริ่มเลยครับด่าน วันไทยอีเวนต์มาเริ่มกันเลย โลโลโอเคครับมาเรามารีวิวตัวชายนี่กันนะครับขอปรับภาพสูงหน่อย โอเคครับมาแล้ว <laughs> กว่าจะเข้าได้เด็ดช้า โอเคครับเรามารีวิวตัว Shogun Shogun Samurai Cameraman กันนะครับมา โอเคครับวางแล้ววางไว้สองแล้วกันนะครับมา อันนี้ร่างชนิดนะร่างปกติผมรีวิวไว้แล้วก็ มาแล้วครับ <coughs> โอเค ตอนนี้เสียงเกมมีไหมพี่ก็เปิดอยู่ พี่ก็เปิดเอฟเฟกต์ก็ปิดเปิดเอฟเฟกต์เลย โอเคครับ เสียงเกมไม่ได้ยิน โอเคปาเรียบร้อย โอเคครับ คาโรไลน์ผมก็ทำดองไว้อยู่ครับพอไปแล้วผมไม่ได้มาลาม2วันเพราะว่าส่วนใหญ่ game มันชอบหลุด หมายว่าอะไรไม่รู้หลุดตลอดครับโอเค เราก็จะเปิดเสียงเกมครับเอฟเฟกต์ก็เปิดครับ โอเคเรียบร้อย เพราะว่าเกมมันหลุด2 วันเพราะว่าพี่ก็เข้าคือเข้าไม่ได้คือถ้าพี่เข้า Google ปุ๊บมันจะหลุดเลยครับเพราะว่า เกมมันชอบเด้งครับและถ้าตอนไหนพี่ไม่ได้เข้า Google มันจะหลุดแบบนี้แหละโอเค ก็จะพูดให้ฟังครับว่าส่วนใหญ่ไม่เข้า2 วันเพราะเกมมันชอบหลุดครับ โอเค ถ้าจะเล่น Tower Defense น่ะคุณต้องเล่นเน้นๆดีแล้วครับเพราะว่ามันจะหลุดบ่อย โอเคครับเราก็มาพูดถึง Shogun นะครับ Shogun สโล Cameraman อันนี้ร่างถ้าเป็นร่างปกติผมก็ทำคลิปตอนแล้วครับ 2-3 วิครับโอเคก็แป๊บเดียวครับ อันนี้คือใช้นี่ครับมา ใช้นี่นั้น damage ถ้าเป็นร่างปกติก็ ลืมแล้วว่ะ <laughs> ขอไว้กับพี่ก็ลืมไปเล่น2 วันก็ลืมนะ โอเคครับ มาครับคือ พี่ใส่แบบนี้ครับอันนี้คือไม่มีเอฟเฟกต์อะไรครับโอเค เราไปเอฟเฟกต์ไว้ครับแบบคือแบบปกติครับมันจะใช้แต่ปกติครับมันจะถือบีบ ซาลุไลครับมีคาตาน่าแหละครับ โอเค ค่าวาง3เราคือค่าวางต้นเกมครับ หรือใช้เซเบอร์ก็นะครับแต่เน้นใช้แต่ตัวนี้ดีกว่าคุ้มสุดแล้วครับมา ใช้ตัวใหม่ดีสุดแล้วครับมาต่อไปก็ อัพไปครับ 1,000 โอเคครับมันจะเพิ่มกอนหลังกับกอนหลังกับซ้ายกับขวาครับโอเคครับน้ำเบรกก็ 5,600 ครับอันนี้ก็ร่างชนีนะ ร่างชนีแต่แบบปกติ ขอไว้ด้วยของพี่เลย มันยากไหมพี่ก็ไม่ได้เล่นยากครับอันนี้ มาผมจะมาสอน AFK ได้ไอตัวนี้ AFK ได้ครับได้กว่าเซเบอร์ครับตัวนี้ดีอยู่แล้ว โอเคครับโจมตีแบบ 0.5 ก็กลางๆไม่ได้ไวมากไม่ได้ช้ามากครับโอเค และคือพี่ปิดเอฟเฟกต์ไปครับโอเค ในการเปิดเอฟเฟกต์ครับ เปิดเอฟเฟกต์ off ครับ off เปิดครับเนี่ยเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับเรียบร้อยง่ายๆเราจะเปิดเอฟเฟกต์ครับมันจะมีอันใหม่ครับ ถ้าเราปิดไอเนี้ยเข้าไปมันอะไรไหมเกิดอะไรขึ้นไหมพี่ ไม่มีเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยคือมันจะมี เนี่ยให้เราแยกไปกันอัปเกรดได้ครับเนี่ย แบบว่าไวขึ้นครับ โอเคผมก็จะปิดไว้ก่อนครับเนี่ย ชัตเตอร์ใหม่ครับอันนี้คือ เปิดนะครับแต่เราก็ปิดไว้ครับเราไม่ต้องพูดแล้วเงินเด้งยังไงก็ มันก็จะเหมือนอันนี้ครับผมก็อัปเกรดไปแล้วครับ3 ล้านครับ damage ก็13,500ครับแค่ที่10ครับที่ 0.5 ก็ใช้งาน 0.5 ครับ โอเคมันจะเพิ่มเกาะหลายครับเกาะหลายกับมือครับซ้ายขวากันนะครับ ใช้นี่จะเป็นแบบสีทองทองครับมันนับบวก damage 50% ครับ เลยใช้ร่างปกติก็ได้ครับมันก็โหดอยู่แล้วอันนี้ก็โหดไปสุดครับร่างใช้นี่ มา อัพไปแล้วครับ 5,000 ครับตัวเงินยังอัพไม่เต็มเยอะไปนะ มันเป็นตัวต้องเกมนะครับคือวง LE เป็นวงแบบไฟมืดครับโอเค ก็ไม่ได้ครับ2วันเพราะว่า game มันชอบสูตรนี้แหละคืออย่างแรกคือถ้าคุณจะเปิด Google ปุ๊บจะเข้าเกมปุ๊บคุณแนะนำคือ ให้คุณปรับเกมปรับตัก ปรับกราฟิกต่ำสุดครับ ต่ำสุดเสร็จก็เปิดแบบ F เหมือนเดิม PS ผมก็ปรับเป็น120นะครับเพราะว่า ให้แรงขึ้นครับโอเค เนี่ยครับ เอฟเฟกต์อันนี้ก็เรียบร้อยครับเนี่ยไว้17เรียบร้อยมา เอาไปทำ5,000 5,000จะเพิ่มเกาะกับมีดสลุยครับเกาะข้างล่างกับข้างหลังกับมีดสลุยอันหนึ่งครับกลายเป็น2ดาบครับ ตี 0.5 ครับตีแรงครับโอเค เป็นตัวต้นเกมครับเป็นตัวต้นเกมดีอยู่แล้วมาครับเป็นร่างชนี่นะถ้าร่างปกติใช้ได้ครับ PS ก็น้ำเมจก็ 30,000แล้วครับอันนี้คือน้ำเมจ 40,000 ครับ จบได้เชียงจริงเชียงครับเนี่ย วิย Shogun Samurai Cameraman นั้นเป็นตัวแบกครับคืออัพไปแล้วครับ 5,000 ครับก็ อัพขั้นที่5ขั้นสุดท้ายครับมันจะเพิ่มหัวอะไรครับมาครับ damage 41,250ระยะ50ครับ cooldown ไม่ต้องรับกับใช้งานก็เหมือนเดิมครับโอเค PS ก็กินก็ 80,000 ครับโอเคก็ 80,000 เรียบร้อย ก็เป็นตัวต้นเกมแบบสำหรับมือใหม่ใช้ได้ครับแบบว่าเป็นกล่องสุ่มครับ ถ้าอยากไปซื้อจริงๆก็ซื้อกล่องที่ละ2แล้วก็รับร่างปกติแต่ผมจะซื้อชนี่มา450แบบเป็นร่างแบบลายเซ็น <laughs> ซื้อมาก็ได้ครับเอามาเล่นน้ำเมจหน่อย โอเคครับแล้วก็ขอเวลาฟังเงินไว้ถึง30ก่อนนะครับ ก็ damage ก็โอ้โห ดูสภาพ damage 51,562.5 ครับเลยก็ตีว่า63ก็ได้ โอเคครับ ระยะก็57.5 ครับ ตีก็เป็น58โอเค cooldown 0.37 ครับก็ PX ก็เป็นแสนครับโอเค เป็นตัวมันเป็นตัวต้นเกมได้ครับมันก็เป็นตัวที่ดีครับถ้าจะสอนก็จะสอนให้ตัวครับ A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  เอ้ยติดอ่างแหละ AFK ครับตัวเนี้ยได้ใช้ดีสุดครับตัว Shogun Cameraman หรือ Shogun Samurai Cameraman ครับ เป็นตัวต้นเกมได้ครับ แต่เป็น LE ด้วยโอเคแต่ผมจะสอนแน่ว่าใช้ตัวนี้จะดีไหม โอเคครับก็ทำเวลาได้ 6.10 นาทีครับ โอเคก็สำหรับนี้ก็ Tower Defense นะก็วันนี้ก็มีในกับ Shogun Samurai Cameraman ขอฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์ด้วยครับลาไปก่อนเลยครับ